77 สาวงาม มิสแกรนด์ลุ้นชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยม ด้วยโจทย์ 3B Beauty Body Brain ที่ทุกคนจะต้องสวย จะสวยธรรมชาติ หรือว่าสวยสันก็ต้องสวยให้เสร็จ body ต้องเลิศเดินต้องสับ ฉบับแกรนด์เพื่อกวาดคะแนนสะสมในการประกวด missgrandthailand 2023 รอบชุดว่ายน้ำ ถือเป็นอีกรอบสำคัญที่นางงามต้องไม่พลาด เพราะต่อให้สวยฉ่ำขนาดไหน ถ้า body ไม่ได้มาตรฐาน กรรมการก็ปัดตุ๊บในพริบตา บรรยากาศการประกวดในค่ำคืนนี้นะคะคึกคักเป็นพิเศษ อิงฟ้าวราหะ missgrandthailand 2022 ควงคู่กับชาลอตออสติน รองอันดับ 5 missgrandthailand 2022 รับหน้าที่เป็นพิธีกรคู่กันเป็นครั้งแรก แค่เดินออกมาแฟนคลับก็กรี๊ดสนั่นศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่แล้ว รวมถึงยอดกดไลค์ของผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่อง YouTube Channel Grand TV กว่าแสนวิว สองสาวดูตื่นเต้น แต่ก็ได้กำลังใจชั้นดีจากบอสณวัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชน อิซาเบลล่า เมนิม มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล 2022 พร้อมด้วยโกโก้อารยะสุภเลิก ผู้จัดการกองประกวด missgrandthailand ปี 2022 บิวตี้วรัญชยาระดมเล็ก รองผู้จัดการประกวดมิสแกรนด์ตามมาดูลูกศิษย์ที่ช่วย train การเดินการ pose เต็มกำลัง ก่อนส่งต่อความฮอตร้อนแรงให้กับเวที โดยผู้เข้าประกวด missgrandthailand 2023 ทั้ง 77 จังหวัด ในชุดว่ายน้ำทูพีซสีเขียวสดใส พกความมั่นหน้ามั่นใจ มั่นในท่วงท่าการเดิน การ pose ที่เป็นตัวเองที่สุด หลังจากการฝึกฝนและทำการบ้านมาอย่างดีแล้ว แต่จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะคะ ที่คว้ารางวัลชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยม รับเงินรางวัลถึง 100,000 บาทไปครอง โดยคะแนนเก็บในรอบนี้นะคะ จะทำไปรวมกับรอบ Preliminary ก่อนประกาศผลการตัดสินใจในคืนวันที่ 29 เมษายน 2566 ณ MGI Hall พระราม 9 ค่ะ ห้ามพลาดเลยนะคะ วันที่ 18 เมษายน 2566 กับการประกวดรอบมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ เปิดโอกาสให้แฟนนางงามทุกคนได้โหวตกันค่ะ ขวัญใจมหาชนเชียงใหม่ เพื่อเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้าย มิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่แบบ Fast Track สามารถโหวตได้ผ่านช่องทาง Facebook Miss Grand Thailand ค่ะ